คีโตไซรัป น้ำหวานศูนย์แคลมาทำชาเขียวนมสด แบบแคลต่ำ
อืมโอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เป็นน้ำหวานที่ไม่มีแคลอรี่นะครับไม่มีน้ำตาลไม่มีคาเฟอีนนะ
อืม คีโตกินได้
คีโตกินได้แน่นอนเพราะชื่อเขาคีโตไซรัปนะ
<laughs> ฮึบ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 อะตะอะตะอะตะ อืม
นี่ ชาเขียวแบบนี้
อ่า
จุกจุก
เอาดีๆเอาดีๆอย่านะพี่ปุ้ง เฮ้ย <laughs>
ปักตะกร้าไว้ให้นะครับผมนี่คีโตไซรัปมีเกือบ30รสชาติอยู่ในตะกร้า
อืม
ก็กดสั่งซื้อกันได้นะครับผม มีโปรซื้อ2แถม1ด้วยนะ
ใช่
เฮ้ยเซเว่นทำไมอ่ะ ใครสั่งครับไม่ได้สั่งครับ ไม่ได้สั่งครับ ไม่ได้สั่งครับ ไม่ได้สั่ง ไม่ได้สั่งครับ ไม่ได้สั่ง ไม่ได้สั่งครับ
บูดบูด
บูดบูด